ขณะนี้ผมอยู่หน้างานโครงการสยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินนะฮะซึ่งวันนี้เป็นการจัดงานใหญ่ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลนะฮะมาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วย ท่านบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ ท่านวัชราภรณ์เวชกุลนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับทั้งสองท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านรองผู้ว่าราชการ
ค่
สวัสดีครับ
จังหวัด
สวัสดีครับ
ะ
จันทบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีท่าน
ค่ะ
บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็คงจะได้คุยกันในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ทั้งประเด็นเรื่องของการจัดงาน แล้วก็ประเด็นเรื่องของ สถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณเวลานี้ ประเด็นในเรื่องของการส่งเสริม ผลไม้ในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็โครงการที่จะสนับสนุนภาคการเกษตรในจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยในช่วงเริ่มต้นนี้ผมคงจะต้องขอ สอบถามท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับงานในวันนี้นะครับที่ท่านมาเป็นประธานเปิดงาน ท่านมีอะไรที่อยากจะพูดถึงงานนี้ แล้วก็แนะนำอะไรงานนี้ให้กับสาธารณชนบ้างครับ
ครับสิ่งแรกต้องขอบคุณนะฮะต้องขอบคุณ
ค่ะ
ทางสยามธุรกิจนะโดยเฉพาะคุณวัชราภรณ์เวชกุลนะครับ ซึ่ง เราเจอกันรอบสองนะฮะหลังจากที่ปีที่แล้วผมก็ได้มาร่วมกิจกรรม
ใช่ค่ะปีที่ 2
ซึ่งทราบว่ากิจกรรมสยามธุรกิจช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินเนี่ยดำเนินการมาถึง 4 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่
ใช่ค่ะ
5 เพราะฉะนั้นปีที่แล้วมาก็ชื่นชมนะฮะว่าจัดกิจกรรมได้ดีแล้วก็เห็นความก้าวหน้าของการดำเนินการในธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างดี แต่ปีนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะฮะมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยเกษตรกรด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพอได้ยินละเอียดลึกๆแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่ภาคธุรกิจเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเรา โดยเฉพาะพวกเราเองเนี่ยในภาคของเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่มีเวลาที่จะไปสนใจเรื่องอื่นมาก นอกจากว่าเช้าเข้าสวนเย็นเข้าสวนอยู่กันอย่างเงี้ยนะฮะโอกาสไปไหนก็ไม่มีโอกาสที่จะไปดูข่าวบางทีไม่มีเลยเพราะมันเหนื่อยหลับละเพราะฉะนั้นการอาศัยบุคคลภายนอกเข้ามาช่วยดูเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เห็นอยู่ข้างในเนี่ยนะสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้ดู ได้พบเนี่ยก็คือบุคลากรหลายหลายภาคส่วนที่มา บางคนเนี่ยเป็นบุคลากรที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
นะถามว่าสำเร็จยังไงสำเร็จด้วยตัวเขา สำเร็จด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับสำเร็จด้วยการเจริญรอยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือหัวใจที่พวกเราคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในนี้วันนี้เขาได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ค่ะ
ได้พูดคุยกัน ได้คุยกับบรรณาธิการ ได้คุยกับ MD โอ้ก็รู้สึกปลื้มนะฮะ ปลื้มมากว่าท่านให้ความสนใจท่านลงมาเอง มาพบปะกับสมาชิกอย่างเป็นกันเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นในภาพของธุรกิจเนี่ยที่กำลังสื่อออกมาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันตรงกับเจตนารมณ์ของสยามธุรกิจจริงๆในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มาเนี่ยนะฮะจากที่ผมได้เดินชมนิทรรศการด้านข้างนะฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรแปลกใหม่หลายเรื่องโดยเฉพาะที่เรากำลังสนใจคือเรื่องของโดรนเนี่ย
โดรน ค่ะ
ผมเคยคุยกับพี่น้องเกษตรกรว่าทำไมไม่ซื้อมาใช้ล่ะโอ้มันแพงครับท่านรองมันแพงมากเลยบอก
ค่ะ
ใช่มันแพงเนาะแล้วเราซื้อมาใช้คนเดียวมันก็คงไม่คุ้มหรอก
ใช่ค่ะ
ก่อนเราจะทำงานได้ทีนึงเสร็จแล้วเราต้องเก็บไว้รออีกรอบนึงหลายเดือนราคาก็เป็นแสนเนี่ยแล้วเมื่อไหร่เราจะคุ้มทุนซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางบริษัทสยามธุรกิจก็ได้ บริหารจัดการให้กับพวกเราเป็นสื่อกลางใช้คำว่าเป็นสื่อกลางในการช่วยให้กับพี่น้องที่มีความสนใจว่าหรือมีความจำเป็นจะต้องใช้โดรนเนี่ยให้ติดต่อมาทางนี้แล้วทางนี้จะมีผู้ที่จัดการให้นั่นคือส่วนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนที่สองที่เห็นก็คือในเรื่องของ บริษัทสยามธุรกิจช่วยในเรื่องของการสื่อนี่คือสิ่งสำคัญมากเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ยถ้าไปทางสื่อได้มันจะไปได้เร็วถ้าไปด้วยบุคคลมันค่อนข้างช้า
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วอินเทอร์เน็ตเราไวมากนะครับไปตรงนี้ปุ๊บไปถึงนู่นแล้วอเมริกาไปถึงอะไร ก็ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยที่เรากำลังมองว่าในเมื่อภาคเกษตรเราทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราบอกเรามีปัญหาเรื่องตลาด สื่อตรงนี้จะช่วยเรื่องตลาดได้ทันทีจะจับ คนค้ากับคนที่มีวัตถุดิบให้มาชนกัน
ใช่ค่ะ
ให้สินค้ามันไปได้โดยเร็ว อันนี้ต้องบอกเลยชื่นชมมากนะครับเพราะฉะนั้นจะด้วยวิธีการใดก็ตามผมถือว่ามันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ตัวที่3ที่ทางบริษัทให้ความสำคัญก็คือ จะพยายามส่งเสริมให้พวกเราได้มีธุรกิจเสริมขึ้นมา จากทำเกษตรอย่างเดียวมันคงไม่จบนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของเรื่องการท่องเที่ยว อันนี้คือหัวใจเลยทุกคนอยากเที่ยวแต่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนตรงนี้ก็ไปแล้วตรงนั้นก็ไปแล้วแต่ถ้าเกิดได้เที่ยวในเชิงนวัตวิถีเชิงเกษตรเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรใหม่นะฮะเพราะบางคนเนี่ยต้องเรียนอย่างหนึ่งว่า เขาทำเกษตรแล้วมันน่าสนใจมากมันน่าเรียนรู้มีอะไรที่เป็นองค์ความรู้ใหม่ๆหรือเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากเขาคิดเอง
ค่ะ
แล้วมันง่ายแต่ได้ประโยชน์อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกลมกลืนกัน
อือฮึ
นะครับก็ขออนุญาตพูดสั้นๆเดี๋ยวพูดยาวแล้วมัน
ค่ะ
ท่าน
จะสักนั่นนะฮะครับ
ครับ ในกรณีนี้ท่าน บรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจมีอะไรที่จะเสริมเกี่ยวกับงานนี้บ้างไหมครับ
คือตรงที่เราจัดงานวันนี้นะคะคือเป็นงานส่งเสริมเกษตรอินทรีย์นะคะนวัตกรรมใหม่นะคะเป็นโครงการช่วยเหลือสังคมทดแทนคุณแผ่นดินนะคะวันนี้นะคะเราเข้ามาส่งเสริมให้เกษตรกรในภาคตะวันออกมีทั้งจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะคะ ให้ รณรงค์ลดใช้สารเคมีนะคะแล้วมาใช้อินทรีย์ในการผลิตให้เป็นผลิตผลที่เป็นอินทรีย์และออร์แกนิก 100% แล้วทำให้สุขภาพ และชีวิตดีขึ้นและเพิ่มผลผลิต และเพิ่มรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วเพิ่มรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับเกษตรกรค่ะ
กลับมาที่ท่านรองผู้ว่าราชการว่าโครงการในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรรมในจังหวัดจันทบุรีที่ผ่านๆมาหรือว่ากิจกรรมที่จะทำต่อไปในอนาคตมี อะไรเป็น เรื่องพิเศษพิเศษบ้างครับ
สิ่งแรกต้องถือว่าคนจันทร์โชคดีนะฮะ เราเป็นลูกหลานสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยนะฮะท่านเลือกทำเลให้เราค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้นพื้นที่ของเราเนี่ยสามารถที่ทำการเกษตรในเรื่องของผลไม้ได้ค่อนข้างมีคุณภาพ อันที่สองคนของเราเนี่ยเก่ง คนจันทร์เนี่ยค่อนข้างเก่ง
ครับ
องค์ความรู้เรื่องของการเกษตรเนี่ยผมถือว่าผมก็รับราชการมาทั่วประเทศนะฮะทุกภาคผมว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะ ขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเวลาเราไปพูดคุยเราจะรู้เลยว่าที่นี่ค่อนข้างใหม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามเกษตรที่เนี่ยถ้าเราไปที่อื่นเขาบอกว่าทำการเกษตรแล้วต้องวิ่งหาตลาด แต่ที่นี่ตลาดวิ่งหาเราฮะ
ค่ะ
ทำไมผมถึงใช้คำนี้ อย่างสมมุติว่าเราวิ่งไปเนี่ย แถวโป่งน้ำร้อนสอยดาวเนี่ยเราจะเห็นล้ง
ค่ะ
หรือที่รวบรวมผลไม้เนี่ยที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเต็มไปหมดเลย บางคนข้างถนนไม่พอเข้าไปตอกซอกซอยอีกลึกเข้าไปถึงหน้าสวน คือนั่นหมายความว่า คนที่เนี่ยเวลาทำการเกษตรแล้วเนี่ยที่ขายเขามีแน่นอน
ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าเรื่องของราคาเท่านั้นเองที่จะเป็นปัจจัยที่เราต้องพูดคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นความโชคดีของที่เนี่ยเรื่องของตลาดเราไม่ห่วง
ค่ะ
ผลผลิตที่เราออกตลาดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะฮะในช่วงโควิดเราขายผลไม้ได้ประมาณเกือบ 40,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
ค่อนข้างถือว่าตัวเลขค่อนข้างสูงนะในขณะที่ทุกคนบอกว่าเศรษฐกิจแย่แต่จันทบุรีไม่แย่เลย
ค่ะ
เรายังสามารถขับเคลื่อนไปได้อีก การค้าชายแดนเราก็ไม่ได้นิ่ง ในช่วงของโควิดทุกเดือนเรามีตัวเลขการค้าเดือนหนึ่งเกือบ 2,000 ล้าน
โอ้โฮ
ธรรมดานะฮะแค่ด่านเดียวนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเปิดอีกด่านนึงคือด่านประกาศตอนนั้นด่านบ้านแหลมเนี่ยถือว่าเป็นด่านมาตรฐานของเราทั่วประเทศมีคนมาดูงานแล้วทำไมบริหารจัดการได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ถือว่าเราโอเคละเรามีตลาดแต่สิ่งที่เรากำลังจะต้องเพิ่ม
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าตลาดอย่างเดียวเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้จบนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้เบ็ดเสร็จ 100% สิ่งที่การทำด้านการเกษตรสำคัญที่สุดที่พวกเราต้องระลึกถึงก็คือเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพมาจากไหน มาจากสินค้า มาจากเรื่องของการมีสารตกค้าง มาจากในเรื่องของขนาดเรื่องของโรคทั้งหลายโรคแมลงที่มาจากพืชทั้งหลายเนี่ยนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นจะส่งออกเนี่ยสินค้าต้องปลอดภัยอย่างนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราได้พูดตลอดว่าเวลาจะทำการเกษตรอะไรก็ตามขอให้เป็นสินค้ามีคุณภาพ เราจะเห็นได้ว่ามีโครงการของราชการ การปรับปรุงดิน การใช้อินทรีย์ การลดใช้สารเคมี เอาสารธรรมชาติไปต่อสู้กับ โรคต่างๆ เช่นแบคทีเรียที่เราเห็นชัดเจนมากเลยนะ หรือใช้ตัวศัตรูพืชมาสู้กัน อย่างเงี้ยเป็นต้นเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง เพราะว่าด้วยความที่ว่า เวลาทำการเกษตรที่นี่แปลงค่อนข้างใหญ่ นะครับ แต่เขาก็มีส่วนที่เห็นเลยว่าเขาได้ลดการใช้ตัวนี้
ท่านรองคะแล้วปัญหาแรงงานที่เราจะนำเข้ามา ทางจันทบุรีมีการ บริหารจัดการยังไงคะ
คือในส่วนหนึ่งนะก็เรียนว่าจันทบุรีเรา แรงงานหายาก
ค่ะ
เราพึ่งแรงงานกัมพูชาค่อนข้างสูง 80% เนี่ยเราเอาแรงงานต่างชาติเข้ามา ซึ่งคนพวกนี้เขาอยู่กับเราค่อนข้างนาน บางคนอยู่จนไม่กลับเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีแรงงานบางส่วนที่ยังอยู่ในประเทศไทยไม่ได้ไปไหน ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยต้องเรียนว่า บังเอิญมาเป็นช่วงของใกล้สงกรานต์พอดี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แรงงานจะต้องกลับบ้าน เพราะเป็นปีใหม่ของกัมพูชา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เราเก็บเนี่ย ในการที่แรงงานออกไปช่วงนั้นน่ะ เกือบแสนคน เป็นแรงงานกัมพูชาที่มาจากทั่วประเทศนะฮะเพื่อมาออกทางด่านบ้านแหลมที่เดียวนะฮะยังไม่คิดถึงทาง อรัญญประเทศนะฮะตรงนั้นยังไม่คิดถึงตราดนะฮะนี่แค่ด่านของเราด่านเดียวได้เกือบแสนคนก็ถือว่าปริมาณค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นแรงงานตัวนี้กลับไม่ทันแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังบริหารจัดการนะครับณตอนนี้ผลไม้เราหมดโชคดีว่าทุเรียนเราหมดมังคุดเราหมดเงาะเราหมดชุดที่ลงไปทำงานภาคใต้ไปทำผลไม้ลงย้ายที่ทำการลงไปภาคใต้ เพราะฉะนั้นพอลงไปภาคใต้ ปัญหาแรงงานก็ยังไม่ใช้เขาก็ใช้แรงงานที่มีอยู่แต่พอกลับมาแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับแล้วทุเรียนภาคใต้หมด สิ่งที่จะต้องคิดต่อแล้วก็คือ ประมาณสิงหากันยา ลำไยเริ่มจะออกผลจะต้องเก็บสู่ตลาด ตอนนี้เรากำลังคุยกันในส่วนของกระทรวงแรงงาน ส่วนของตม.ของหน่วยบัญชาการป้องกันชายแดนมทบ.แล้วก็ปกครอง นะแล้วก็หน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องว่า ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องใช้แรงงาน เราจะบริหารจัดการอย่างไร สิ่งแรกที่เราพูดถึงก็คือพยายามหาแรงงานที่มีอยู่ในพื้นที่ นะหมุนเวียนกันได้ไหมนะฮะตรงนี้ไม่ได้ใช้ตรงนี้ทุเรียนยังว่างเอามาช่วยลำไยหน่อยนี่เราคิดนะฮะเราจะลองคุยกัน ส่วนที่สองคือเอาแรงงานภาคอีสานที่ตกงานที่ไม่มีงานทำเนี่ยเพราะช่วงนี้ ถ้าเขาไม่ได้ทำนาเขาก็จะว่าง แต่ถ้าเขาทำนาก็ใกล้เก็บเกี่ยวก็อาจจะมีแรงงานเหลือมาให้เรา แต่แรงงานใหญ่ที่กำลังรอเข้าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการ เพราะเนื่องจากว่ารอบนี้ เป็นแรงงานที่จะมีปัญหา
ค่ะ
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของโควิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเรื่องงานที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ เราเตรียมการที่จะพูดคุยในส่วนที่เกี่ยวข้องไว้ว่าเราจะบริหารจัดการยังไงให้เอาแรงงานเข้ามาใช้กับพืชผลการเกษตรได้ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการพูดคุย แต่ไม่หนีในเรื่องของแนวทางของคณะกรรมการโรคติดต่อนะครับ อันนี้
ในส่วนของการ สนับสนุนภาคแรงงานหรือว่าในส่วนของการนำเข้าแรงงานนี้เรายังไม่ได้มีกำหนดระยะเวลาชัดเจนใช่ไหมครับว่าจะสามารถนำเข้าได้เมื่อไหร่นับจากนี้ไปยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ
คือตอนนี้เราบริหารด้วยสถานการณ์ฉุกเฉิน เราต้องฟังศบคใหญ่
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือศูนย์ใหญ่ว่าศูนย์ใหญ่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ผมจะยกตัวอย่างว่า เมื่อสัปดาห์ก่อน ผมได้อนุมัติผ่อนผันให้เปิดด่านขึ้นอีกด่านหนึ่ง
ครับ
นะครับ จากเดิมเนี่ยเรามีด่านบ้านแหลม
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราก็ขอว่าเราจะขอเปิดด่านที่บ้านผักกาด
ค่ะ
ซึ่งเป็นด่านถาวรเหมือนกันทั้งคู่
ครับ
โดยเรามีเหตุผลว่า ผลผลิตเราส่วนหนึ่งเนี่ยที่ยังค้างอยู่กัมพูชาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็คือมันสำปะหลัง คือถ้าทิ้งไว้เนี่ยเจอฝนมากเดี๋ยวจะเป็นลาใช้อะไรไม่ได้
ค่ะ
ก็ทำเรื่องขอไปที่ส่วนกลาง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าการที่จะเอาคนเข้ามาหรือจะเปิดด่านจะอะไร เราต้องฟังจากส่วนกลางเท่านั้น
ค่ะ
จังหวัดไม่มีอำนาจที่จะบริหารจัดการด้วยตัวเองได้
ค่ะ
ตอนนี้ คณะกรรมาธิการแรงงานเนี่ยเคยมาคุยด้วยกัน ถามว่าแล้วจังหวัดจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ผมตอบได้คำเดียวว่าก็ให้ศบคใหญ่ยกเลิกมาตรการตรงนี้ ผมก็จะบริหารจัดการเรื่องแรงงานเข้าเอง ผมก็ให้คำตอบท่านอย่างนั้นนะฮะท่านจะโกรธไม่โกรธผมไม่รู้ เพราะตอนนี้เราต้องฟังส่วนกลางอย่างเดียว เราไม่สามารถใช้อำนาจของจังหวัดได้นะครับ
วันนี้ท่านรองจะมีอะไรฝากถึงเกษตรกร ของภาคตะวันออกเกี่ยวกับแนวทางการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าในช่วง วิกฤตโควิดแบบนี้
ในช่วงโควิด
คือในช่วงนี้นะครับต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าหนึ่งถ้าเป็นช่วงที่ พี่น้องเกษตรกร ยังมีผล การเกษตรที่จะได้ผลนะฮะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องเตรียมการก็คือดูนิดหนึ่งนะฮะว่าคุณภาพ ของที่ท่านมีอยู่เนี่ยโอเคไหมท่านถึงเวลาที่จะต้องดูแลในเรื่องของแมลงเรื่องอะไรท่านพยายามดูก่อน เพราะผมเชื่อว่าองค์ความรู้ตรงนี้ท่านชัดเจนมากกว่าพวกผมนะครับถ้าท่านบอกว่าช่วงนี้ลำไยออกเนี่ยพี่น้องช่วยดูนะฮะลำไยเราถ้าถึงเวลาเก็บแล้วเนี่ยคุณภาพดีจริงๆไหมมันเหมาะที่จะสามารถที่จะส่งออกได้ไหมเหมาะที่มาขายในประเทศได้ไหม นี่นั่นคือสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองถ้าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้มันเป็นช่วงของการบำรุงทั้งหลายท่านก็แยกส่วนของท่านไปท่านก็ดูแลของท่านไปแรงงานไม่มีก็อยากให้ใช้แรงงานของเราเท่าที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ให้มากที่สุดให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อือฮึ
ส่วนที่3ในภาคราชการที่เรานั่งคุยกันเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมได้เรียนท่าน MD นะฮะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยในเรื่องของ Eastern Food Corridor นะครับก็เป็นมาตรการอันหนึ่งที่เราเคยเสนอพณท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาที่มาตรวจราชการเมื่อปี
ค่ะ
61 บอกว่าเราอยากให้ภาคเนี้ย เป็นระเบียงผลไม้ก็คือ Food Corridor
ค่ะ
สำหรับที่จะเป็นแหล่งรวบรวมผลไม้ของประเทศ
เป็นระเบี ยงผลไม้สำหรับภาคตะวันออก
ทั้งหมดทั่วประเทศฮะเราลองคิดถึ
เลยอ๋อทั่วประเทศเลย
งตรงนั้นเลยว่า
ค่ะ
มารวมไว้ที่นี่ทั้งหมดเลย
ใครที่คิดว่า ใครที่คิดว่า จะมาทำธุรกิจเรื่องผลไม้ต้องมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ใครมีผลไม้แล้วอยากจะขายมาขายที่นี่
ค่ะ
นะครับซึ่งก็พูดคุยกันบางคนบอกว่าเอาไปตั้งที่ชลบุรีบางคนบอกไปตั้งระยองบางคนบอกตั้งจันทร์บางคนบอกตั้งตราดอันนั้นไม่ใช่ประเด็นเพราะนี่เป็นเรื่องของการศึกษาวิจัย
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็เสนอข้อมูลให้ไปว่าแนวคิดของพวกเราเนี่ยเรียนพี่น้องเลยนะครับว่าการเป็นศูนย์ผลไม้ทั้งหลายแหล่เนี่ย จันทบุรีไม่ค่อยมีปัญหา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจันทบุรีบอกว่าในภาพของจันทบุรีเราเนี่ย เราผลผลิตสินค้าเนี่ยเราไม่ตกค้างเราไปได้เกือบหมด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างสบายใจ บางที่เนี่ยบอกว่ามีปัญหาเพราะว่าลงที่มารับซื้อเขาไม่มีของจันทบุรีมีอยู่ประมาณ500ลงฮะ
ค่ะ ค่ะ
500นี่เก็บหมดเลย <laughs> นะฮะที่อยู่รอบๆเนี่ยมาหมดเลยบางทีตราดก็มาเราระยองก็มาเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของที่เราคุยว่าเราจะหาทางแก้ไขปัญหาเรื่องผลผลิตเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
มันมีอยู่2แนวทาง แนวทางที่1ก็คือพัฒนาของเดิมให้ดีขึ้น
ค่ะ
แนวทางที่2ก็หาอะไรที่มันจะเป็นสิทธิพิเศษให้เกิดขึ้นกับพี่น้องในภาคตะวันออกซึ่งเรามองเรื่องสิทธิภาษีอากร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือหัวใจเลยฮะถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยได้
อือฮึ ค่ะ
ตัวที่3ที่เรากำลังมองก็คือเรื่องของการขนส่งเรามีปัญหาเรื่องของการขนส่ง เราใช้เวลาขนส่งสินค้าเนี่ยออกไปจีน
พวกโลจิสติกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะไปจีนเนี่ยเราเดินทางด้วยรถเทรลเลอร์นะครับไปแล้วต้องไปเปลี่ยนหัวที่ประเทศนั้นวุ่นวายมาก <laughs> ทำยังไงเราถึงจะให้ไปได้เร็ว
ค่ะ
ถ้าเป็นรถก็ขอให้ผ่านฉลุยไม่ต้องมาเปลี่ยนคนขับไม่ต้องอะไรอย่างนี้ได้ไหมประเด็นที่2ถ้ามีทางรถไฟเพิ่มขึ้นเราจะเชื่อมโยงทางรถไฟเนี่ยไปสู่เส้นทางออกที่จะส่งไปถึงจีนมันจะทำให้การขนส่งเร็วและลดต้นทุนของพวกเราด้วยนี่คือแนวคิดที่เรากำลังคุยกันว่าในอนาคตเนี่ยเราจะแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ให้
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะขายผลไม้ได้อย่างสบายใจมากขึ้นไม่ต้องไปกังวลว่าผู้ประกอบการเขาขาดทุนเขาจะไม่รับซื้อเราจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่เราจะพูดกันตลอดนะครับผมเรียนพี่น้องเกษตรกรผมเคยคุยกับพี่น้องในจันทบุรีตลอดว่าราคาผลผลิตในประเทศไทยเนี่ยไม่แตกต่างกันท่านขายลง100ในประเทศขาย120 130ทำไมเราไม่แบ่งส่วนหนึ่งออกมา ออกมาแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปแปรรูปเพราะการแปรรูปเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูง
ค่ะ
เขาไม่มีใครเขาเอาทุเรียนราคา100 บาทไปแปรรูปหรอกครับเขาต้องการ50 บาทแปรรูปเพราะฉะนั้นเอาส่วนแบ่งที่มีอยู่เนี่ยไปขายในประเทศซึ่งในประเทศเรายังมีความต้องการผลผลิตทุเรียนค่อนข้างเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แต่เราไปไม่ถึงฮะต่อไปอาจจะให้สยามช่วย
อือฮึ
<laughs> แบ่งเบาสิ่งนี้ไปกระจายตามจุดต่างๆของสยามธุรกิจนะครับมันก็จะเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งจะทำให้เราคานอำนาจในเรื่องของการกำหนดราคาผลผลิตในประเทศของจังหวัดเราได้ด้วยครับ
ค่ะ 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 ก็สุดท้ายก็ขอให้ท่านรองเนาะฝากเรื่องการส่งเสริมเรื่องเกษตรอินทรีย์
ครับ ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ครับ
นะคะสำหรับภาคตะวันออกนะคะที่เป็น
ครับ
จะเป็นระเบียงผลไม้ระดับประเทศ
ครับ
ในอนาคต
ครับก็อย่างที่ผมเรียนไงฮะว่าผลไม้ตอนนี้เรื่องคุณภาพมาแรงนะครับเรื่องสุขภาพก็มาแรงเพราะฉะนั้นเราทำผลไม้เราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพไปด้วยกันอะไรที่เรากิน
ค่ะ
นั่นแหละคืออะไรคือสิ่งที่เราขายเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่กินเนี่ย
ค่ะ
แต่ท่านเอาไปขายนั่นแสดงว่าผลผลิตท่านไม่ดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไรขอให้นึกถึงสิ่งเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะในด้านของอินทรีย์ที่เรากำลังยอมรับอยู่ว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังจะมาทดแทนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในอนาคตเพราะสิ่งที่เราได้จากอินทรีย์เนี่ยหนึ่งในเรื่องของสุขภาพสองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นการฟื้นฟูดินฟื้นฟูธรรมชาติลดการใช้สารเคมีแล้วที่สำคัญคือการลดต้นทุน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญของสิ่งเหล่านี้ก็ฝากท่านด้วยฮะช่วยดูตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
พยายามทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้เน้นในเรื่องของคุณภาพกับสุขภาพควบคู่กันครับ
ครับครับก็วันนี้ก็คงจะต้องขอขอบคุณบุคคลสำคัญทั้งสองท่านนะฮะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ในภาคตะวันออกนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณท่านพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วก็ท่านวัชราภรณ์เวชกุลนะฮะบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะฮะและผมจตุรงค์กอบแก้วบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเราทั้ง3คนก็คงขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ